รวม เก้า มือถือถูกกลางแพง ใครที่เน้นเล่นเกมสาย gaming เนี่ยไม่ควรพลาดเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยกลับมาเจอกับเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะห่างหายกันไปนานเลยกับการทำแนะนำโทรศัพท์มือถือดีๆ ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกันนะคะ วันนี้เนี่ยเตยก็เลยรวบรวมมาให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้รู้จักกับ เก้า โทรศัพท์มือถือที่เรียงมาให้เลยตั้งแต่ราคาถูก ราคากลางและราคาแพงที่สำหรับสาย gaming ไม่ควรพลาดนะคะ เน้นเล่นเกมกันแบบจุกๆ เล่นเกมได้อย่างหลากหลายแล้วลื่นไหลมากๆอีกด้วย แต่ว่า เก้า มือถือนี้นะคะ จะมีรุ่นไหนกันบ้างเนี่ย เราไปเริ่มดูในส่วนของรุ่นที่ราคาถูกที่สุดกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งมือถือตัวแรกนะคะ ที่เตยจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกันวันนี้เนี่ยนั่นก็คือ Infinix Note สามสิบ นั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่ตัวของการดีไซน์เนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถือขอบเหลี่ยม สีสันสดใสนะคะ ตัวฝาหลังของเขาจะมีการเล่นแสงแบบเป็นออร่าสวยงามเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกันกับตัวลำโพงคุณภาพจาก เจ บี แอล นะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของการที่เราจะได้โทรศัพท์มือถือเล่นเกมแล้ว เรื่องอรรถรสของเสียงเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ โดยที่ตัว Infinix Note สามสิบ รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกันกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วค่ะ ตัวหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะคะ ให้ความละเอียดได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus เลย แล้วสายเล่นเกมไม่ควรพลาดเพราะว่าตัวนี้นะคะ ให้อัตรา refresh rate มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วย ทำให้ไม่ว่าจะเป็นสายเล่นเกมนะคะ หรือว่าสายโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย ก็สามารถใช้งานตัวหน้าจอนะคะ ได้อย่างลื่นไหลเลย มาพร้อมกันกับตัวชิปเซตนะคะ ที่เป็นตัวของ MediaTek Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ ที่ตัวนี้เนี่ยก็รองรับในด้านของการเล่นเกมได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ สามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลนะคะ ตั้งแต่เกมระดับเริ่มต้น ไปจนถึงเกมระดับกลางเนี่ยก็ยังสามารถปรับการตั้งค่าเนี่ยได้อย่างหลากหลายอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าเกมระดับสูงเนี่ยอาจจะตั้งค่านะคะ ได้น้อยสักหน่อยนึงแต่ก็ยังสามารถเล่นได้ค่ะ และความพิเศษของตัวนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือราคาหลักพันนะคะ ตัวของ Infinix Note สามสิบ ห้าจี ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกันกับขนาดความจุอยู่ที่ขนาดแรม แปด กิกค่ะ มีรอมให้เพื่อนๆได้เลือกใช้งานกันทั้งหมด สอง ขนาดด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะ ถึงแม้ว่าโทรศัพท์รุ่นนี้นะคะ จะเป็นโทรศัพท์มือถือราคาหลักพันนะคะแต่ว่าเขาก็มาพร้อมกันกับฟีเจอร์ Extended RAM มาให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ใช้งานกันด้วย โดยสามารถเพิ่มแรมได้สูงสุดนะคะ อีกถึง แปด กิกด้วยกันค่ะ ส่วนในเรื่องของกล้องเนี่ย Infinix Note สามสิบ ห้าจี ตัวนี้นะคะ เขามาพร้อมกันกับกล้องหลัง สาม ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล หนึ่ง ตัว กล้อง Depth Camera ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล หนึ่ง ตัว และสุดท้ายก็เป็น เอ ไอ Camera อีก หนึ่ง ตัวนะคะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล และรุ่นนี้นะคะสามารถรองรับการใช้งาน ห้าจี ได้ รองรับการใช้งานซิมได้ สอง ซิมการ์ด พร้อมกับการเพิ่ม Micro เอส ดี card ไปในเวลาเดียวกันได้ค่ะ ส่วนในด้านของ Wi-Fi รองรับอยู่ที่ Wi-Fi ห้า และ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง นะคะ ในส่วนของการรองรับการใช้งานนะคะ สามารถรองรับการใช้งาน ห้าจี ได้ สอง ซิม พร้อมทั้งเพิ่ม Micro เอส ดี card ในเวลาเดียวกันได้ และแบตเตอรี่ของตัวนี้นะคะ ก็ให้มาอยู่ที่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ รองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ค่ะ และจุดเด่นในด้านของแบตเตอรี่ของรุ่นนี้เนี่ย นอกจากในเรื่องของการชาร์จไวแล้ว รุ่นนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้งานการเล่นเกมไปด้วย แล้วก็ใช้งานการชาร์จไปด้วยพร้อมกันได้ โดยที่ไม่ทำลายคุณภาพของแบตค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยี Bypass Charge ให้เราได้ใช้งานกันในการเล่นเกมด้วย ถัดมาตัวที่สองนะคะ นั่นก็คือ iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ ห้าจี นั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่ดีไซน์ออกมามีความบางมากๆ น่าใช้งานสุดๆนะคะ มีสองสีให้เพื่อนๆได้เลือกใช้งานกันค่ะ ตัวนี้ฝาหลังจะเป็นแบบด้านนะคะ ทำให้ไม่เก็บรอยนิ้วมือ ใครที่กังวลในเรื่องของความสะอาดเนี่ย ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ค่ะโทรศัพท์มือถือ iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ ห้าจี ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกันกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกสี่ นิ้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนักนะคะ แต่ก็เหมาะสมในเรื่องของการพกพาแล้วก็การจับถือเนี่ย ถือว่าบางแล้วก็จับถือได้ถนัดมือมากๆค่ะ ตัวหน้าจอของเขาได้เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะคะ ให้ขนาดความละเอียดได้อยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus และรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกันกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะคะ ก็ถือว่าให้อัตรา refresh rate มาดีมากๆนะคะ สำหรับสายเล่นเกมเนี่ย แน่นอนว่าน่าจะชอบอัตรา refresh rate ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ขึ้นไปกันอยู่แล้ว ตัวนี้ได้ชิปเซ็ตนะคะ เป็นตัวของ Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี ค่ะ ที่ในเรื่องของการทำงานด้านการเล่นเกมสามารถเล่นเกมได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ ตัวความจุของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ขนาดความจุแรม แปด กิก รอมมีให้เลือก สอง ขนาดค่ะ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิก โดยที่ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิก เนี่ย เริ่มที่จะหาซื้อยากแล้วนะคะ ใครอยากได้รุ่นนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องไปรีบหาซื้อกันหน่อยนะ ส่วนในด้านของการรองรับสัญญาณแน่นอนว่าเป็นรุ่น ห้าจี รองรับการใช้งาน ห้าจี นะคะ สามารถรองรับการใช้งาน สอง ซิมพร้อมกันกับการเพิ่ม Micro เอส ดี ไปด้วยกันได้ในครั้งเดียวเลยค่ะด้านการรองรับ Wi-Fi รองรับอยู่ที่ Wi-Fi ห้า ส่วน Bluetooth รองรับอยู่ที่ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง และตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่สามในเรทราคาถูกนะคะ นั่นก็คือ Honor เก้าสิบ Lite นั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่ต้องบอกเลยนะคะ ว่าในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยทำออกมาได้สวยงามดูพรีเมียมแล้วก็น่าใช้งานมากๆนะคะ เป็นดีไซน์ที่เตะตามากๆ ตัวนี้มาพร้อมกันกับโมดูลกล้องที่ดูมีความเป็นเอกลักษณ์ของ Honor รุ่น เก้าสิบ Lite ด้วยนะคะ ถือว่าน่าใช้งานมากๆ เหมาะสมกับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลย ตัวนี้มาพร้อมกันกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะคะ เรียกว่าเป็นขนาดหน้าจอที่เหมาะกับการใช้งานในด้านของการ entertainment รวมทั้งในด้านของการเล่นเกมมากๆ ทำให้เราได้รับอรรถรสในการเล่นได้อย่างชัดเจนแล้วก็เต็มตาเลยค่ะ โดยที่ตัวหน้าจอของรุ่นนี้ได้เป็น แอล ที พี เอส แอล ซี ดี นะคะ มาพร้อมกันกับขนาดความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus ให้อัตรา refresh rate มาสูงถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ด้วยอีกเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ได้ชิปเซ็ตที่น่าสนใจอย่างตัวของ Dimensity หกศูนย์สองศูนย์ นะคะ รองรับในด้านของการเล่นเกมได้อย่างหลากหลาย ที่สำคัญนะคะ ในด้านของการทำงาน อุณหภูมิในการทำงานของตัวเครื่องเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆในเรทราคานี้เลยค่ะ โดยที่ตัวของ Honor เก้าสิบ Lite ตัวนี้นะคะ เขารองรับการใช้งานสัญญาณ ห้าจี แล้วก็สามารถรองรับ Wi-Fi ห้า รวมทั้ง Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ได้ค่ะโดยตัวของ Honor เก้าสิบ Lite ตัวนี้นะคะ ให้ขนาดความจุมาเพียงแค่ขนาดเดียวเท่านั้น นั่นก็คือขนาด แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นขนาดความจุที่เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ สามารถใช้ต่อได้ยาวๆตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง ปีขึ้นไปเลย ตัวนี้เนี่ยยังรองรับการใช้งาน ห้าจี รวมทั้ง Wi-Fi ห้า และ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ได้ค่ะ ส่วนในด้านของกล้องนะคะ ตัวนี้เนี่ยให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันค่ะ เป็นกล้องหลักความละเอียด หนึ่งร้อย ล้านพิกเซลนะคะ มาพร้อมกันกับกล้อง ultra wide ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล และสุดท้ายมาพร้อมกันกับกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนกล้องหน้าตัวนี้นะคะ ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะคะ ให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์สามารถรองรับการชาร์จไวได้อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูสามมือถือราคากลางๆนะคะ ซึ่งราคากลางๆเนี่ยเตยจะให้เป็นราคาราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทละกันนะคะเพื่อนๆ ตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือตัวของ POCO เอฟ ห้า นั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่ต้องบอกก่อนเลยว่าในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยรุ่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเขามีหลากหลายดีไซน์ให้เราได้เลือกใช้งานมากๆค่ะ ดีไซน์นะคะ แต่ละสีเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นแตกต่างกันนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อได้ตามความชอบแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆได้เลย ตัวของ POCO เอฟ ห้า ตัวนี้นะคะ เขามาพร้อมกันกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไป เวลาใช้งานนะคะ การพกพาก็ให้ในเรื่องของความสะดวกสบายค่ะที่สำคัญนะคะ เป็นขนาดที่เหมาะนะคะ กับการที่เอาไว้สำหรับ Entertainment ได้อย่างดีค่ะ ตัวหน้าจอของรุ่นนี้ได้เป็นหน้าจอ โฟร์ AMOLED Dot Display นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ในเรื่องของสีสันที่มีความสดใส แล้วก็ยังมาพร้อมกันนะคะ กับความละเอียดสูงสุดระดับ Full เอช ดี Plus ทำให้นอกจากจะสดใสแล้วเนี่ยก็ยังได้หน้าจอที่มีความละเอียดแล้วก็คมชัดค่ะ และสำหรับสาย gaming นะคะ ตัวนี้ให้อัตรา refresh rate มาอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์หน้าจอของเขารองรับการใช้งานนะคะ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็ Dolby Vision ด้วย เพื่อนๆสามารถใช้งานตัวนี้เล่นเกมได้อย่างเต็มอรรถรสเลยค่ะ และตัวนี้นะคะเอาใจสายเล่นเกมนอกจากหน้าจอที่ลื่นไหลคมชัดแล้วนะคะ ตัวชิปเซ็ตก็ได้เป็นชิปเซ็ตตัวท็อปที่สุดของซีรีส์ เจ็ด อย่างตัวของ Snapdragon เจ็ด Plus Gen สอง ไปใช้งานเลย การเล่นเกมนะคะก็สามารถเล่นเกมได้หลากหลายนะคะ เล่นเกมระดับสูงก็ได้ ซึ่งการตั้งค่านะคะก็สามารถปรับตั้งค่าได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวนั่นเอง โดยที่ขนาดความจุของเขานะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สอง ขนาดด้วยกัน นั่นก็คือขนาดแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะ หรือว่าใครจะเลือกใช้งานเป็นขนาดแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกก็ได้ค่ะ และยังเอาใจสายเล่นเกมนะคะ ด้วยการให้ชิปที่เป็นตัวท็อปที่สุดในซีรีส์ เจ็ด ของ Snapdragon อย่าง Snapdragon เจ็ด Plus Gen สอง มาให้เราได้ใช้งานกันค่ะ ในด้านของการเล่นเกมนะคะ ด้วยความที่เป็นชิปรุ่นท็อปที่สุดในซีรีส์ เจ็ด เนี่ยทำให้การทำงานและการเล่นเกมสามารถทำได้อย่างหลากหลายแบบสบายๆเลย การตั้งค่าก็สามารถทำได้สูงกว่ามือถือในระดับราคาถูกนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวเกมบางเกมก็ยังไม่สามารถปรับตั้งค่าสูงสุดไว้ได้ทั้งหมดค่ะ และการเล่นเกมในระดับกลางนะคะ โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยจะเกิดความร้อนได้ช้ามากกว่าการเล่นเกมในระดับที่สูงนะ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับการใช้งาน ห้าจี สอง ซิมนะคะ รองรับ Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดสาม ได้ค่ะ ตัวของ POCO เอฟ ห้า ตัวนี้ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลค่ะ มาพร้อมกันกับแบตเตอรี่ขนาดความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ รองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ เรียกได้ว่าในเรื่องของการชาร์จเนี่ยทำออกมาได้ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆ เอาใจสายเล่นเกมที่ไม่อยากชาร์จไปด้วยเล่นเกมไปด้วยนะคะ สามารถชาร์จทิ้งไว้เนี่ยเพียงแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ก็สามารถนำไปเล่นเกมต่อได้แล้วค่ะ และตัวถัดมานะคะกับตัวของ Honor เก้าสิบ นั่นเองค่ะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ในเรื่องของการดีไซน์นะคะ จะใช้ฝาหลังที่มีความโค้งมนรับกับการจับถือค่ะ แล้วก็สีสีนะคะ ให้เลือกใช้งานกันโดยสีสีนี้จะแบ่งออกเป็น สาม ลวดลายค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามความชอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวสดใส เรียบหรูหรือว่าคลาสสิกค่ะ ตัวของ Honor เก้าสิบ ตัวนี้นะคะ เขาให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็นขนาดหน้าจอที่ถูกใจสาย entertainment มากๆเลย เพราะว่าให้ขนาดหน้าจอนะคะที่ใหญ่ชัดเต็มตาสำหรับการเล่นเกมแล้วก็การดูหนังฟังเพลงค่ะ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอของเขาได้เป็นหน้าจอ AMOLED นะคะ ที่ให้ขนาดความละเอียดอยู่ที่ระดับ สองพันหกร้อยหกสิบสี่ พิกเซล คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซลนั่นเอง โดยที่เป็นมือถือที่รองรับในด้านของการเล่นเกมได้แล้วเนี่ย แน่นอนว่าอัตรา refresh rate ของรุ่นนี้เนี่ยก็มาอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองค่ะ นอกจากจะให้หน้าจอนะคะที่มีสีสันนะคะที่สดใสแล้ว ให้ความละเอียดคมชัดมาสูงมากๆแล้วนะคะ ก็ยังรองรับการใช้งาน เอช ดี อาร์ เท็น ด้วย ถูกใจสาย Entertainment และสายเล่นเกมมากๆค่ะ โดยที่ตัวนี้นะคะได้ชิปเซตเป็นตัวของ Snapdragon เจ็ด Gen หนึ่ง ค่ะ มาพร้อมกับขนาดความจุเริ่มต้นอยู่ที่ แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะ หรือว่าใครจะเลือกเป็นขนาด แรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ยก็ได้เหมือนกัน การใช้งานนะคะ รองรับการใช้งาน ห้าจี สอง ซิมการ์ด Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดสอง ค่ะการเล่นเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ลื่นไหลนะคะ เล่นเกมได้อย่างหลากหลายตั้งแต่ระดับเริ่มต้นไปจนถึงระดับกินสเปคเลย โดยที่ตัวเกมระดับเริ่มต้นและระดับกลางเนี่ยสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลดีเลยค่ะ ส่วนเกมที่กินสเปคเนี่ยจะเล่นได้อยู่ที่ระดับต่ำๆถึงระดับกลางนะคะความร้อนที่เกิดขึ้นจากตัวเครื่องเนี่ยก็ถือว่ามีความร้อนให้ได้เห็นนะคะ แต่ก็ยังสามารถจับถือได้อยู่ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาก็โดดเด่นไม่แพ้กันกับในเรื่องของการเล่นเกมเลยค่ะ เพราะว่าให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียดสูงถึง สองร้อย ล้านพิกเซลนะคะ มาพร้อมกับ Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล และสุดท้ายก็คือ Depth Camera ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลค่ะส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยนะ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้ก็ให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ รองรับการชาร์จไวได้สูงสุดนะคะ อยู่ที่ หกสิบหก วัตต์ค่ะ ก็เรียกได้ว่าชาร์จไวมากๆอีกหนึ่งรุ่นเลย และตัวที่สามนะคะ กับตัวของ Xiaomi สิบสาม ที นั่นเองค่ะ ตัวนี้มาในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่ในส่วนของการดีไซน์เนี่ยมีความบางนะคะ ดูน่าใช้งานมากๆ โดยที่ตัวนี้นะคะให้โมดูลกล้องที่นูนขึ้นมามีลักษณะที่แปลกตาดีค่ะ ตัวสีมีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สาม สไตล์ด้วยกันนะคะ Xiaomi สิบสาม ที ตัวนี้ให้หน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วค่ะ เรียกว่าเป็นขนาดมือถือที่เหมาะมือทั้งผู้ชายผู้หญิงสามารถใช้งานได้นะคะ อย่างสบายๆเลย ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED ค่ะ ที่ให้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus รองรับการใช้งานทั้งตัวของ Dolby Vision เอช ดี อาร์ เท็น แล้วก็ เอช ดี อาร์ เท็น Plus เลยค่ะ ตัวนี้นะคะนอกจากจะให้ในเรื่องของสีสันนะคะที่สวยงาม หน้าจอที่มีความคมชัดสามารถรองรับการใช้งานได้เต็มอรรถรสทั้งสาย Entertainment และสายเล่นเกมแล้ว มาพร้อมกันกับอัตรา refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วย สายเล่นเกมแล้วก็สายโซเชียลมีเดียเนี่ยจะต้องชอบหน้าจอของตัวนี้มากๆแน่นอนค่ะ ส่วนชิปเซตเนี่ยรุ่นนี้ได้เป็นตัวของ MediaTek Dimensity แปดสองศูนย์ศูนย์ Ultra นะคะ ขนาดความจุเริ่มต้นอยู่ที่ แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก หรือว่าจะเลือกเป็นขนาด แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ก็ได้ค่ะ ตัวนี้จุดเด่นในด้านของการเล่นเกมนะคะ มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนด้วยเทคโนโลยี Liquid Cooling ทำให้สามารถใช้งานนะคะ การเล่นเกมได้ยาวนานมากขึ้นโดยที่เครื่องไม่ร้อนเลยค่ะ รองรับการใช้งานทั้ง ห้าจี แบบ สอง ซิมการ์ด Wi-Fi หก รวมทั้ง Bluetooth ห้าจุดสี่ เลยทีเดียว ถึงแม้ว่ารุ่นนี้จะมีจุดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพที่ใช้งานร่วมกันกับเลนส์ของ Leica นะคะ แต่ว่าตัวชิปก็สามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นไหล ครอบคลุมการเล่นเกมได้อย่างหลากหลายค่ะ ตั้งแต่เกมระดับกลางเนี่ยก็สามารถปรับสูงสุดแล้วเล่นได้อย่างลื่นๆเลยทีเดียว โดยในเรื่องของกล้องนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเนี่ยให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล หนึ่ง ตัว กล้อง tele ที่ได้เลนส์ของ Leica นะคะ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลอีก หนึ่ง ตัว และสุดท้ายนะคะ เป็นตัวของ Depth Camera ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลค่ะ และกล้อง ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลมาอีก หนึ่ง ตัวนะคะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดคมชัดมาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลค่ะ และเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ รองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ ตัวนี้ต้องแอบบอกก่อนนะคะว่าการชาร์จไวของเขาเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ เพื่อนๆชาร์จไว้เพียงแค่ สี่สิบสอง นาทีเนี่ยก็สามารถได้แบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ และสุดท้ายนะคะเป็นโทรศัพท์มือถือ gaming ราคาแพงค่ะ ที่ราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆตั้งแต่ประมาณ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ นั่นก็คือ iPhone สิบสี่ นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะเป็นโทรศัพท์มือถือที่ดีไซน์นะคะ เป็นขอบเหลี่ยมให้เน้นในเรื่องของความเรียบหรู ตัวโมดูลกล้องนะคะ จะมีการใช้ตัวเลนส์ที่สูงขึ้นมานะคะ จากโมดูลกล้องด้วยค่ะ มีสีให้เราเลือกสูงสุดนะคะ ถึง หก สีด้วยกัน สำหรับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกันกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ให้หน้าจอมาเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะคะ ความละเอียดสูงสุดของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่อัตราส่วนนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พิกเซล คูณ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พิกเซลค่ะตัวนี้นะคะ จุดเด่นในเรื่องของหน้าจอเนี่ยคือรองรับการใช้งาน เอช ดี อาร์ เท็น ได้นะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยก็ให้หน้าจอที่มีสีสันที่สวยงามแล้วก็คมชัดค่ะ ส่วนอัตรา refresh rate นะคะ รุ่นนี้ให้อัตรา refresh rate มาอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ ที่นำมาใส่ในโทรศัพท์มือถือ gaming เนี่ยคือในเรื่องของชิปเซ็ตของเขาที่เป็นชิปเซ็ตคุณภาพสูงค่ะ โดยที่ตัวชิปเซ็ตของรุ่นนี้นะคะ ได้เป็นตัวของ เอ สิบห้า Bionic ที่มาพร้อมกันกับขนาดความจุนะคะ แรม หก กิก รอมมีให้เลือกใช้งานกันทั้งหมด สาม ขนาดค่ะ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิกค่ะ การเล่นเกมนะคะ สามารถเล่นเกมได้ตั้งแต่ระดับเริ่มต้น ไปจนถึงระดับสูงเลยค่ะ สามารถปรับตั้งค่าได้อย่างหลากหลาย ส่วนตัว frame rate เนี่ยจำกัดอยู่ที่ หกสิบ เฟรม แต่ก็ยังสามารถเล่นเกมทุกเกมนะคะ ได้อย่างลื่นไหล โดยตัวเครื่องนะคะ รองรับการใช้งาน ห้าจี เป็น หนึ่ง นาโนซิม และสามารถใช้งานซิมการ์ดอื่นๆนะคะ เป็นแบบ eSIM ได้ ตัวการใช้งาน Wi-Fi รองรับอยู่ที่ Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดสาม ค่ะ มาพร้อมกันกับตัวกล้องหลังนะคะ เป็นกล้องหลังแบบคู่ สอง ตัวด้วยกัน นั่นก็คือกล้องหลักความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล และกล้อง ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมาเท่ากันอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ตัวนี้แบตเตอรี่ของเขาไม่ได้ระบุนะคะว่าให้ปริมาณมิลลิแอมมาเท่าไหร่ แต่ว่าสามารถรองรับการใช้งานการดูวิดีโอได้อย่างต่อเนื่องยาวนานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ส่วนการชาร์จก็รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ ตัวถัดมานะคะกับตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นั่นเองค่ะ ราคาตอนนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้ ก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวดีไซน์ของเขานะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือขอบโค้งที่รับกับการจับถือได้อย่างดี ตัวหน้าจอของเขาใช้เป็นกระจกแบบ สองจุด ห้า ดี นะคะ เพิ่มในเรื่องของการใช้งานที่สะดวกมากยิ่งขึ้น สามารถใช้งานหน้าจอได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวโมดูลกล้องนะคะ ก็เป็นแบบฝังอยู่ด้านหลังทำให้ดูมีความพรีเมียม แถมยังเพิ่มความ smart ด้วยการใช้งานร่วมกันกับปากกา S Pen ได้ค่ะ หน้าจอของรุ่นนี้นะคะ ได้ขนาดที่ใหญ่สะใจไปเลยนะคะ อยู่ที่ หกจุดแปด นิ้ว และยังเป็นตัวของหน้าจอนะคะ ที่เป็นตัว Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ค่ะ และยังให้ความละเอียดนะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล คูณ สามพันแปดสิบแปด พิกเซลเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีความคมชัดสูงมากๆ และเอาใจสายเล่นเกมนะคะ ด้วยอัตรา refresh rate ที่ได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไปเลย ตัวนี้เนี่ยรองรับในด้านของการ entertainment ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการเล่นเกมนะคะ การใช้งานทั่วไปหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการดูหนังเนี่ย ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เพื่อนๆสุดๆเลยค่ะ และสายเล่นเกมนะคะพลาดไม่ได้กับชิปเซตตัวนี้นั่นก็คือตัวของ Snapdragon แปด Gen สอง ค่ะ เป็นตัวชิปเซตที่เร็วและก็แรงที่สุดในเครือของ Snapdragon ณ ปัจจุบันนี้เลยนะ ซึ่งตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ตัวนี้ก็ได้ชิปตัวนี้ไปใช้งานค่ะ ขนาดความจุเริ่มต้นของรุ่นนี้นะคะ คือสามารถเลือกขนาดแรมได้ สอง ขนาด นั่นก็คือขนาดแรม แปด กิก และแรม สิบสอง กิกค่ะ ส่วนขนาดรอมนะคะ ก็มีตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และหนึ่ง เทเลไบต์ค่ะ ในด้านของการเล่นเกมนะคะ ตัวชิปเซตตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปและโดดเด่นที่สุดในด้านของการเล่นเกมอยู่แล้ว รองรับการเล่นเกมได้อย่างหลากหลายมากๆ แล้วส่วนตัวเกมเนี่ยสามารถปรับสุดนะคะ ได้ตั้งแต่เกม basic ไปจนถึงเกมที่กินสเปคได้เลยค่ะ ตัวเครื่องรองรับการใช้งาน ห้าจี สอง ซิมการ์ดนะคะ รองรับ Wi-Fi หก อี และก็รองรับบลูทูธ ห้าจุดสาม ค่ะ มาพร้อมกันกับกล้องหลัง สี่ ตัวแบบจุกๆเลยนะคะ นั่นก็คือกล้องหลักความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล กล้อง Periscope ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล กล้อง telephoto ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล และเป็นกล้อง ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยก็ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล และสุดท้ายแบตเตอรี่ของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ใน rate ราคาแพงก็เป็นโทรศัพท์มือถือ gaming ที่ถ้าพูดชื่อออกไปเนี่ยทุกคนจะต้องร้องอ๋อแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นโทรศัพท์ gaming แท้แน่นอนนะคะ นั่นก็คือ ROG Phone เจ็ด นั่นเองค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวของดีไซน์ในตัวของ ROG Phone เจ็ด ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสามารถเห็นแต่ไกลแล้วก็มองรู้เลยนะคะ ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ gaming ที่มีความเป็น gaming แล้วก็ตัวของสัญลักษณ์โลโก้ อาร์ โอ จี ของเขานะคะ ที่สามารถปรับแสงไฟ อาร์ จี บี ด้านหลังได้นั่นเองค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะคะ หน้าจอได้เป็นหน้าจอ AMOLED ที่เป็นรูปแบบ Full View Display ค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้งานหน้าจอได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบไร้ขอบนั่นเองนะคะ ตัวหน้าจอเรียกได้ว่าสวยงามน่าใช้มากๆค่ะ และยังให้ความละเอียดหน้าจอสูงสุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพั สี่ร้อยสี่สิบแปด พิกเซลค่ะ และรองรับอัตรา refresh rate ที่สูงที่สุดในตลาดตอนนี้นะคะ ย้ำอีกทีว่าสูงที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ค่ะ ตัวหน้าจอนะคะสามารถรองรับการเล่นเกมการกดนะคะ การตีมอนเนี่ยถือว่าทำได้แบบเพลินๆเลย ชิปเซ็ตของรุ่นนี้ที่ได้ไปก็ได้ตัวของ Snapdragon แปด Gen สอง ตัวท็อปสายเล่นเกมของฝั่ง Snapdragon ค่ะ ไม่ต้องกลัวเครื่องร้อนจัดด้วย เพราะว่ารุ่นนี้มีจุดเด่นในด้านของระบบระบายความร้อน ที่ใช้ตัวของ Vapor Chamber นะคะ เข้ามาช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนค่ะ ความจุมีให้เลือกเพียงแค่ขนาดเดียวนะคะ นั่นก็คือขนาดแรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกค่ะ สามารถเล่นเกมได้ลื่นไหลทุกเกม ตัวนี้รองรับการใช้งาน ห้าจี Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดสาม ส่วนตัวกล้องหลังของรุ่นนี้นะคะ ให้มา สาม ตัวด้วยกันค่ะ เป็นกล้องหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ และสายเล่นเกมนะคะ ต้องไม่พลาดกับเรื่องของแบตเตอรี่ที่ให้มาแบบจุกๆ ROG Phone เจ็ด ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาสูงถึง หกพัน มิลลิแอมป์ค่ะ รองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ และนอกจากเรื่องของความอึดของแบตเตอรี่ที่รองรับการเล่นเกมได้ตลอดทั้งวันแล้วนะคะ ตัวนี้ยังรองรับการใช้งานเทคโนโลยี Bypass Charge ด้วยทำให้เราสามารถชาร์จไปด้วยเล่นเกมไปด้วย ถูกใจสายเล่นเกมแบบครบครันมากๆค่ะสำหรับตัวนี้ จากทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เก้า โทรศัพท์มือถือที่เตยรวบรวมมาให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเนี่ย ถ้าหากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นสายเล่นเกม แต่เล่นเกมในระดับกลางๆนะคะ สามารถเลือกได้ตั้งแต่โทรศัพท์มือถือราคาถูก ไปจนถึงมือถือราคาแพงได้เลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ในแต่ละระดับราคาที่ได้เนี่ย ก็คือในเรื่องของการปรับตั้งค่าภายในเกมต่างๆ แล้วก็ฟีเจอร์เสริมต่างๆนะคะ ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการเล่นเกมของเพื่อนๆนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบระบายความร้อนนะคะ ตัวชิปเซตที่สามารถปรับตั้งค่ากราฟิก และตัวของ frame rate นะคะ ได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงเทคโนโลยีในด้านของการชาร์จนะคะ ที่สามารถช่วยในเรื่องของการชาร์จไปด้วย เล่นเกมไปด้วยทำให้ save ในเรื่องของคุณภาพแบตเตอรี่ของเพื่อนๆได้นั่นเองค่ะ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อได้ตามระดับราคาของเงินในกระเป๋าเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของไลฟ์สไตล์การเล่นเกมของเพื่อนๆได้เลย และเตยก็หวังนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือที่อยากจะเอาไว้ใช้เล่นเกมสักตัวหนึ่งให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆ แล้วก็เข้ากับงบในกระเป๋าตังค์ของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเตยและทีมงานด้วย หรือว่าใครอยากจะแนะนำโทรศัพท์มือถือรุ่นอื่นๆ ให้กับคนอื่นได้รู้นะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยก็เล่นเกมดีเหมือนกันนะ สามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ